เกาะหลอน เรือสปีดโบ๊ทแล่นฝ่าคลื่นกลางทะเล เสียงลมหวีดหวิวประทะหูจนหนาววาบ ผมกับเพื่อนอีกสี่คนตั้งใจมาเที่ยวแบบแปลกใหม่ หลังจากเจอโพสต์ในกลุ่มท่องเที่ยวที่พูดถึง เกาะไร้ชื่อ ที่ไม่มีคนอยู่ ไม่มีรีสอร์ท ไม่มีนักท่องเที่ยว มีเพียงธรรมชาติที่สมบูรณ์ และชายหาดขาวสะอาดราวสวรรค์ ความลึกลับนี่แหละที่ดึงดูดเรา แน่ใจนะ ว่าที่นี่ปลอดภัย ไอ้ก๊อฟเอ่ยขึ้นเสียงสั่นเล็กๆ เมื่อเรือแล่นเข้าใกล้เกาะ ลมเย็นเยือกแบบผิดปกติประทะหน้าทั้งที่แดดยังแรงจ้า น้ำทะเลรอบเกาะนิ่งผิดธรรมชาติ มันนิ่งจนเหมือนแผ่นกระจกใหญ่ๆ ทั้งๆที่เมื่อกี้เรายังฝ่าคลื่นแรง เกาะที่เห็นตรงหน้าเงียบราวกระถูกทิ้งร้างมาหลายร้อยปี ต้นไม้ใหญ่ขึ้นรกสูงจนแทบปกคลุมทั้งเกาะ เงามืดจากต้นไม้ทอดลงบนหาดยาวราวกับแขนยักษ์ที่เอื้อมมาจากคว้าเรือ พอเราขึ้นฝั่ง เสียงทุกอย่างเหมือนถูกตัดขาด คลื่นสงบจนไร้เสียง แม้แต่เสียงนก เสียงแมลงก็ไม่มี เหลือเพียงเสียงฝีเท้าของเราเหยียบทราย และเสียงลมหายใจที่ดังเกินจริง ความวังเวงกัดกินใจ จนผมต้องกลืนน้ำลายฝืดๆ ที่นี่มันเงียบเกินไปว่ะ ไอ้ต้นพูดพลางมองไปรอบๆ เราเริ่มเดินสำรวจ เห็นซากเรือไม้ผุพังเกยชายหาด ลักษณะเหมือนถูกคลื่นซัดมานานแล้ว มีสัญลักษณ์แปลกๆ ขีดไว้เต็มท้องเรือ เส้นโค้งวกวนราวกับอักขระโบราณ พอเอามือแตะก็รู้สึกเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ยิ่งเดินลึกเข้าไป เส้นทางเต็มไปด้วยรากไม้พันกันเหมือนงูใหญ่ที่คอยจะรัดขา กลิ่นเหม็นสาบโชยออกมาจากในป่า ลมพัดแผลวๆแต่เสียงมันไม่เหมือนลมปกติ มันเหมือนเสียงคนกระซิบแผ่วข้างหู กลับไป ผมหยุดทันที หันมองรอบตัว เพื่อนทั้งสี่คนทำหน้าสับสนเหมือนกัน แสดงว่าไม่ได้มีแค่ผมที่ได้ยิน ใครพูด ผมตะโกน เสียงสะท้อนกลับจากป่า ดังกลับมาเหมือนเสียงหัวเราะแห้งๆ ทำเอาขนแขนลุกซู่ เราเดินต่อด้วยความระแวง จนไปเจอศาลเก่าตั้งอยู่กลางป่า หลังคาพัง เอียงเหมือนจะล้ม ภายในมีรูปปั้นที่ไม่เหมือนเทวรูปใดที่เคยเห็น มันมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ แต่หัวเป็นเหมือนกะโหลกสัตว์ เขี้ยวแหลมยื่นยาวลงมา พื้นศาลเต็มไปด้วยคราบดำเหนียวคล้ายเลือดแห้ง กูว่าพอแล้ววะ กลับเถอะ ไอเอ็มพูดเสียงสั่น แต่ทันใดนั้น ลมแรงก็พัดโหม ต้นไม้โค้งงอ เสียงคล้ายคนกรีดร้องแว่วจากรอบทิศ เราพยายามวิ่งกลับทางเดิม แต่ยิ่งวิ่งเหมือนยิ่งลึกเข้าไป ไม่มีเสียงทะเล ไม่มีทางออก มีเพียงป่าทึบที่ปิดล้อมเราจนแน่น แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นข้างหลัง ตึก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  ผมเหลียวมอง เห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ไกลๆ ตรงขอบสายตา แขนยาวผิดรูป หัวเอียงเหมือนหักไปข้างหนึ่ง มันไม่ขยับ แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันจ้องมาอย่างไม่กระพริบ รีบไป ผมตะโกน แต่พอหันกลับไปอีกครั้ง เงานั้นขยับมาใกล้ขึ้นแล้ว ทั้งที่มันไม่ได้ก้าว มันแค่เลื่อนมาทีละนิด เสียงกระซิบกลับมาดังในหัวชัดขึ้นเรื่อยๆ อยู่ที่นี่ตลอดไป เสียงเพื่อนร้องโหยหวนดังลั่น ไอเอ็มถูกดึงหายเข้าไปในความมืดต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงรองเท้าที่ตกไว้บนพื้น เปื้อนคราบดำเหนียวคล้ายเลือดแห้ง ตอนนั้นผมรู้เลยว่า เกาะนี้ไม่ต้องการให้ใครออกไป เราวิ่งไร้จุดหมาย เสียงฝีเท้า เงาดำ และเสียงหัวเราะคล้ายคนบ้าดังก้องรอบตัว จนทุกอย่างดับวูบ ก่อนที่ผมจะรู้สึกเหมือนมีใครมากระซิบข้างหู ด้วยเสียงแหบแห้งว่า ยินดีต้อนรับ เจ้าของเกาะคนใหม่ ผมไม่รู้ว่าหมดสติไปนานเท่าไหร่ ตื่นขึ้นมาอีกที ฟ้าขมุกขมัวเหมือนใกล้ค่ำ ลมบนเกาะยังนิ่งผิดปกติ ผมมองรอบตัว ไม่มีเพื่อนเหลืออยู่แม้แต่เงาทรายรอบๆเป็นรอยลากยาวเข้าไปในป่า เหมือนมีอะไรดึงพวกมันไป เสียงคลื่นหายไปแล้ว ตอนนี้มีแต่เสียงกระซิบแผ่วๆ ดังจากใต้ผืน อยู่กับเรา อยู่ตลอดไป ผมถอยหลัง ทรายใต้เท้ากลับโยกเหมือนโคลน ก่อนจะมีมือดำโผล่ขึ้นมาจับข้อเท้าผม ผมสะบัดสุดแรงจนหลุด รีบวิ่งไปทางหาด หวังจะเจอเรือ แต่สิ่งที่เห็นคือซากเรือสปีดโบ๊ทของเรา มันผุพังเหมือนจมทะเลมานานหลายสิบปี ทั้งที่เพิ่งเทียบท่าเมื่อเช้า จู่ๆ เงาดำสูงใหญ่ที่เห็นก่อนสลบ ก็ปรากฏบนหาด คราวนี้มันใกล้จนเห็นชัด แขนยาวลากพื้น นิ้วเรียวเหมือนกรงเล็บ ดวงตาเว้าโบมีแสงแดงสว่างอยู่ข้างใน มันก้มตัวต่ำจนหัวแทบติดทราย เสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบดังรอบตัว ผมวิ่งสุดชีวิตไปตามชายหาด เหงื่อท่วมตัว แต่ยิ่งวิ่ง เสียงฝีเท้ามันยิ่งใกล้ จนกระทั่ง มีเสียงเรือยนต์จากไกลๆ ผมหันไป เห็นเรือลำหนึ่งโผล่มาจากหมอก ผมตะโกนสุดเสียง โบกมืออย่างคนเสียสติ ทันทีที่เรือใกล้เข้ามา ผมโดดลงน้ำ ทั้งที่คลื่นแรงผิดปกติ น้ำเย็นจนชา แต่ผมก็ฝืนว่าย ข้างหลัง เงาดำนั้นหยุดยืนบนหาด มันไม่ข้ามน้ำ แต่ผมเห็นมันยืนมองเหมือนรอเวลา แสงตาสีแดงยังจ้องมาที่ผมไม่ละไปไหน ผมถูกดึงขึ้นเรือโดยชายแก่คนหนึ่ง ผมหันกลับไปมองเกาะเป็นครั้งสุดท้าย แต่สิ่งที่เห็นทำเอาผมแทบขาดใจ เพื่อนทั้งสี่คนของผมยืนอยู่บนหาดเรียงแถว หน้าซีดขาว ดวงตาเว้าโบเหมือนศพ จ้องตามมาด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว ชายแก่พูดเสียงแหบแห้งโดยไม่มองหน้าผมว่า พวกมันปล่อยแกมาได้ไง หรือว่าแกไม่ได้กลับมาคนเดียว แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหูอีกครั้ง ไปไหน เราไปด้วย